สวัสดีครับวันนี้เป็นวันเตรียมงานมีเด็กมารอกินงานบวชเยอะมียายเอ็มมาแล้วก็ผมก็เดินมาถามไอ้หลงว่าไอ้หลงมึงจะกินผัดหมี่หรือไอ้เสือกินวะทีนี้ไอ้เสือก็จะมากินผัดหมี่ครับนี่แหละครับคืองานบุญครับเนี่เขาทำกันดีมากเลย ปูที่สามน่สวยไหมคะดูแล้วสวยไหมสวยครับแม่แถาไอเต้นสวยจริงๆครับแม่ยายเป็นแม่ยายไอเต้นครับพูดผิดครับพูดใหม่ได้ครับแม่ยายครับอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้รวมแรงรับเป็นมีผู้ใหญ่มาเป็นเชฟให้ด้วยโน่นได้เลยครับานครับผู้ใหญ่กินผัดหมี่คนนี้เหรอเป็นแฟนผู้ใหญ่ใช่ไหมครับเป็นแฟนผู้ใหญ่นี่มันดีตรงไหนครับ เป็นแฟนผู้ใหญ่มันดีตรงไหนครับไม่ดีค่ะไม่ดีเลยเนาะเพราะว่าเรามันใหญ่กว่าผู้ใหญ่เนาะมันไม่ดีตรงนั้นแหละครับครับอันนี้แฟนเก่าผมผมเออจริงไหมจริงเท็จไม่เท็จหรอกครับของแท้ครับถ้าไปดูในครัวด้วยครับผมเดินมาดูในครัวเลยครับในครัวเนี่ครับ ไอ้ครัวนี้เป็นแฟนของยายแอวคนผัดหมี่นี่คือผู้ใหญ่แกน่นหมอดงทําอาหารเพื่อที่จะเลี้ยงเลี้ยงญาติที่มาในบ้านเรานี่แหละเนาะครับพาะพ่อช่วยกันทําดูนี่ครับนี่ใช้อะไรปรุงบ้างครับใช้เครื่องปรุงให้เครื่องปรุงครับใส่ตามจํานวนที่ต้องการเนาะครับอันดับแรกต้องใส่กระทะเนาะอันดับที่สองก็ใช้เครื่องปรุงรส อันดับที่3ก็ใช้เตามีปลาย่างครับมีปลาย่างเขาเรียกว่ามีโคราชาโคราชเนาะมีพี่ไม้มครับดูนะครับวิธีทำนั่นเห็นไหมครับใส่ทุกอย่างที่พอใจครับเป็นพ่อครัวที่ดีแล้วก็เลี้ยงแม่บ้านได้ดีมีปลาย่างอีกหลายตัวครับขอบคุณมากนะครับที่ทําเลี้ยงแม่บ้านดีมากเป็นผู้ใหญ่ที่ดีที่สุดในหมู่บ้านดงใหญ่นะครับคือหมู่13นี่แหละครับครับ คุณพ่อเปียกคุณตาเปียกก็เป็นแฟนยายเอ๋วก็ซอยผักสนับสนุนใช่ไหมครับใช่ครับอ่าหาปลาไหลได้ก็เอาสุกไว้เนาะครับจะขวานเนาะครับสวัสดีครับ,บพกักนใส่กอไหนไหม <c oughs> ครับนี่ครับนี่คือคอนเทนต์ครับยายเอ็มก็นั่งเลี้ยงหลานหลานนี่เป็นลูกใครเอาปลาไปให้เขาก็ส่งมาคืนทำบุญครับผมปลาตาบุญปลาตาบุญ,อา,าบญอาส่งคืนมาทำบุญเออส่งคืนมาทำบุญแล้วลูกหลานก็ตาเป็นดำดำ ตาดำๆนี่ลูกผู้ใหญ่บ้านโอ้โหขอบคุณนะครับคนนี้ลูกผู้ใหญ่บ้านแก่นหมอดงครับขอบคุณนะครับเสียงดีมากเลยอ่านั่นเห็นไหมครับนั่นก็ลูกผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันคนนี้อายุชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับกวีฮะกาวีกาวีกาวีโอ้โหกาวีหมอดงกาวีหมอดงครับครับ ผมไปถ่ายมาหมดแล้วครับผมถ่ายมาหมดแล้วว่าการทําบุญครั้งนี้ได้บุญอย่างเยอะผู้ใหญ่บอกว่าผู้ใหญ่หมู่สามบอกว่าผัดหมี่โคราชาคือหมี่พิมายเลี้ยงทุกคนเลยครับที่ไม่กินก็เลี้ยงเหมือนกันครับเลี้ยงเบียร์เลี้ยงเหล้าก็ได้นะครับครับไปซื้อมาว่าคนโทษอ่ะไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์มาครับอย่างนั้นเดี๋ยวผมไปบอกไปบอกลูกเขยก่อนนะครับย่าแม่ยายจะกินเบียร์แม่ยายจะกินเบียร์ครับเดี๋ยวบอกนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ สงสามมาเลิยส่งสามมไลายญี่ปุ่นน,นะ